เนส1 2 3 4 5
หมอ เหี้ยเสียงโคตรเคะเลย
ทำไมต้องว่าเราเคสด้วยเหรอเสียใจ
หมอ
ดีมิโนเนส วันนี้เรามาโซโล่กันโจ๊กๆไม่มีอะไรจ้ะ กูนั่งเล่นนะก็เนสคนข้างๆกูก็นั่งเล่นอีก หยอกนะ
อย่า
แย่เป็นการตรงเนสครั้งแรก กลัว ของไม่แรงว่ะชัดเลย ทำไมไม่ชีวิตประเทศเหมือนโจได้ปะหน้าโง่ มันกำลังใจให้เราว่าเราจะผ่านได้ ตาจะไหล มากดแชร์นะคะ เมื่อไรวันนี้เรามาผ่านกันอ้าวเชี่ย บัก พี่ดอก
ฟังอะไร
มึงดูบัก
ทำไมอ่ะ
เชี่ยดูวัวด้านหลังดิ
เออ
อีหาลาก
เย่ มันไม่ควรจะมีไม่ใช่เหรอ
ใช่มันเกะกะสายตา วะอย่าสับกูเจ็บ โอ้มีแถวเลดี้กาก้าออกมาแล้วเหรออีดอกทอง ทำให้กู ว้า ยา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  เช่
วัว
กลัวจังเลยนาย เว็บแรกยังไม่ตายเลยแล้วว่าต้องเจอ10 นาทีไง เราชูคีมามัน10 นาที ก็บันเทิงเลย ใกล้ๆเข้ามาตอนนี้อันตรายเลย ทำมือ มันมิโนเม ตาจะไหล ไรจ๊ะ เรากลัวแล้วจ้ะ กลัวจ้ะกลัวจ้ะกลัวจ้ะ นี่จ้ะ
ไซโคกับเขา
เร็วมันจะเร็วมันจะเร็ว
มอง ไม่เอาหนังยาว
เริ่มตาแตกแล้วเนี่ย
มองมันตาแตก
ที่จริงที่มันมีปัญหาไม่ใช่เว็บนี้ เป็นเว็บหน้า กูไม่ได้โง่กูฉลาดมากอีดอก
ที่มีวัววิ่ง
ไม่วัววิ่งไม่เท่าไหร่วัววิ่งหมดได้ แต่มี นั่นไงวัวหายหลอกลวงสายตานี่ไง
อันนี้โคตรบัก
หยอก ตัวอยู่ข้างไหนวะ อยู่ข้างใน ไม่กลัว เนี่ยคือการโตครั้งแรกของเรานะเรากลัวมากเลยไม่เคยมาโซโล่มาก่อนเลย ตั้งแต่เล่นดาบมานี่เป็นครั้งแรกครั้งที่สองที่เราแรงเมตรขึ้นเลย กลัวกลัวกลัว กลัว ตลกคนในคิวเราเรียกท่านี้ว่าท่าขวา สนุก น่าจะเจ็บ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  ที่เหลือก็น่าจะโอเค วิเชียค่ะสกิลคุงดอกทอง อยากใครละ เริ่มเข้าใจอีส้มที่มันบอกคือที่หยาบคายอีนี่หยาบคาย
ทำไมล่ะ
ไม่มีคือรู้สึกพูดหยาบคายขึ้นจริงๆ หยอกหยอก
เราก็เฉยเฉย
ไม่หยาบคายต้องเรียกว่า power White power
Golden Flower หรือเปล่านะ
เราไป silver power แทนได้ไหมอ่ะ
เยดอกเงิน
สกิลดีแต่ดอกทองไหน
เยลกัน แหมดู
อะไรจ๊ะ
<laughs> นี่ดูแปลทุกวันแหละ
มีบ้าแปลดิ เฮ้ยกับพิษ ลิซ่าแก อยู่ไหนอีกวะ เจ็บเจ็บ นี่เชี่ยอีวัวแฝดนรกอีดอก ไม่เชี่ย เชี่ยไม่ทัน เว้ย อีกาก้าอีชั่วอีดอก เห็นปะ เกาะแตก อยู่ดีก็อยากเป็นเมอร์ขึ้นมา อย่างกระทันหัน อย่าสิจ้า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  เฮ้ยจะตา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 ยอย่าสิจ้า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  คนมาเซิร์ฟมากเลย อย่าจ้าอย่าสิจ้า ว่าแต่กูโดนพี่โนตับทีเดียวตายแล้วเนี่ยโคตรกากเลย
เสียความเลือด
อย่ามอง
ความสวยงาม
เชี่ยเลือดมันแทบไม่ลดเลยปหกระดอสส
หน้าตอ
เฮ้ยเชี่ยตายไง เดี๋ยวไม่เป็นไร แป๊บนึง เฮ้ยเชี่ยเสือกมาดรอปตรงวัวอีกคนหน้าโง่เดี๋ยวแจกยาแบบ
เย่วัวมา
เชี่ยยาหานี่แต่แดกอย่างนี้ไม่ได้
หอบ
น่าเสียใจ
วัวปีหอบตามเรื่อยๆว่ะ
ใช่เชี่ย ไปกำไอติมหานี่เดี๋ยวกูเดี๋ยวอย่างนี้ไม่ได้กูตายแง่เลย
เย้
เชี่ยวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต เดี๋ยว เชี่ยอย่างนี้ก็อยากกลับไปเป็นพาบา เชี่ยชนไม่ได้เจ็บเจ็บ โอ้เจ็บตายทั้งตัวหรอไม่รู้ กูตายก่อนนั้น งั้นกูต้องตายสักรอบแน่ๆเลยเป็นไปไม่ได้ที่กูจะไม่ตาย มันน่าปลงเชี่ยคนเบอร์เซิร์กนี่ว่ะหยอกเลย กูไม่ทันดู เชี่ยนี่กาก้าอีดอกชั่ว สองเพลงตายเลย
ว่าเธอสองเพลง
ต้องเพลงเลย เฮ้ยงั้นก็เปลี่ยนใหม่ดูว่าเราจะตายกี่รอบเลย เชี่ยว้า อย่ามาซ่าไม่ทันเชี่ยอีซัมเพลง เชี่ยไม่น่าล่ะ มันก็เร็วอยู่แล้วเจ็บมาเร็วกว่าเดิมอีกเจ็บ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  เชี่ย ว้าว เชี่ยตายไง เชี่ย เจ็บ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  เชี่ยโอ้ยเชี่ยคอแตกอีกซ้ำๆซากๆเจ็บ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  เชี่ยโอ้โหดอก เชี่ยเสร็จเบอร์เซิร์ฟใส่หน้ากูอีกโคตรเกรียน เชี่ยหลบ มันไม่ตายสักทีใช่ไหมดอกนี่กาก้านี่สวยได้เหรอ แม่ง ปัดแล้วกูทิ้งแล้วเว้ย เอาแค่ไหนนี่กาก้าอย่ามาสู้ ไม่ทันเชี่ย ดอกนี้ กูน่าจะฆ่ามันก่อน อย่าพุ่งมา เชี่ย เชี่ยแม่งเกิดมาใหม่ โหเชี่ย เชี่ยติดสโลเลย เชี่ยเอา แครี่กูออกอีก น่าจะ40แล้วค่อยมาเจ็บ เฮ้ยทำไมไม่ SL วะ ลืม ความโง่ของสมองค่ะ ลืมไป มีไฮแลนเดอร์ไม่ทำหอกเลยเนี่ย สมองโง่ เจ็บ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 เก็บเงินกันนะนั่นไงว้าย ลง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 ใจเย็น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 เก็บเงินก่อนวะ ไฮแลนเดอร์ ไม่ทันเห็น เชี่ยวอีกอะ ค่าของอีกอะค่า SM กูไม่เก็บเงินละดอกนี้ เชี่ยเจ็บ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  เนี่ยลุง เจ็บไหมคะ เชี่ยเพิ่งเห็นเลือดตัวเอง ไฮแลนเดอร์จะหมดแล้วไฮแลนเดอร์วันนี้ แล้วเป่า ฆ่ากูหน่อยลุง เรามาสู้กันแบบแฟร์ๆก่อนที่ไม่ได้เป็น ว่าโดนจ่อตายเจ็บของจนตายเป็นการกระทำที่ไม่สมควรทำ ดี เพราะตอนนี้มันจะต้องตายรอบหนึ่งเลยเนี่ยบอกช่างบอบบางเปราะบางเหลือเกิน อย่าเป่าอย่าเป่าอย่าเป่าเหม็นปาก ใช้ลิเซอรีนดีคะ
ดี
ไม่ต้องรั่วปากบ่อยๆก็ได้นะคะ อยู่ดีก็อยากเป็นมวยขึ้นมา ไอ้เชี่ย กดผิดคุณจะแพ้นี่จะแพ้ไม่กดแค่บัฟคำนองหอกอะไรเนี่ย ไอ้เชี่ยวัวเอาดอกนี้โดนกูอีก มึงเลยปลาข้าวของตัวนี้เลยเจ็บ ไอ้เชี่ยแหลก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  เชี่ยแล้ว เจ็บปลาลา หลังกู เห็นมึงแล้ว ว้าว ไอ้เชี่ย เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ โอ้อีหลบ ไม่ทันแรงกระโดด เชี่ย กรรม เป็นหลบก็ได้นี่หว่าลืมไป โอ้ยเชี่ย คิริตาเก้ได้อีก Back to basic มากเลย ต้องมาสู้กับโรงไม่เคยต้องมาสู้กับโรงงานขนาดนี้มาก่อนเลย โอ้ยเชี่ยโดนสับ มึงชั่ว เชี่ยไปซะ ไม่ทัน กูตายกู ตายตายแล้ว กดละมีคนร้อนละเข้ามาเข้ามา
ไปยาก
นี่กูตายก่อนมันมา4 วิเอง
ไม่ทัน มันจะโดนแดกเลย
ตายก่อนแน่เลย ไอ้เชี่ยสตั๊บตายดอก
เหี้ย
เชี่ยกูสามารถผลวัดบรรลุกับมันคนไปคุณนี่ คนไปคนไม่ได้คนไป
นายก็ยังไม่หลุดใช่ไหมเขาไม่หลุด
ให้โดดจาก ไอ้เชี่ยตายเดี๋ยวนี้
เย้ลุงตายแล้ว
ไม่เมื่อกี้กูควรจะฆ่ามันได้ละไฮแลนเดอร์หมดก่อนรวยจริง มึงชั่ว
อีพวกนี้ยังอยู่เหรอ
มึงบ้ากะ เย่ฆ่าไม่ใช่คนเดียว เอา ตัวอย่างที่ไม่ดีไม่ควร